ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้อ่ะออมจะบอกว่าคนอ่ะมาขอ test เข้า clan อะเยอะมาก แล้วออมก็คือ ไม่มีเวลาว่างเลย จริงๆมันก็มีแหละ แต่ว่าเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะ โอเค อันนี้เป็นน้องผู้หญิงนะคะ มีคนมา test เข้า clan วันนี้มีมาทีเดียว 5 คนเลยนะคะ ออมไม่แน่ใจว่าจะอัดคลิปรวมกันเป็น 5 คนเลยไหมหรือคลิปเดียว แต่น่าดูท่าแล้วน่าจะคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวออมจะกดไปเลยนะ อันนี้เป็นน้องผู้หญิงนะ ไม่รู้ว่าเล่นตึงไหม ตอนแรกอะออมจะให้ลูก clan ออมอะ test คนเข้า clan แต่ว่า มัน50-50กลัวลูก clan ออมมันเล่นแบบเก่งเกินไปแล้วเขาไม่ได้เข้า clan อย่างเงี้ย กลัวแบบลูก clan เล่นตึงเกินไปแล้วไม่ได้เข้า เดี๋ยวเขาไม่ได้เข้า clan อะไรอย่างงี้ล้อเล่นล้อเล่น คือจะบอกว่าใครที่เขาเรียกไง ใครที่มา test คนมา test เข้า clan ใช่ไหมคนดู แล้วถ้าเกิดออมเป็นคน test อ่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่ได้เข้าอะนะ ได้เข้าทุกคนค่ะ แต่มีน้องคนนึงนะมา test กับออมไม่ได้เข้า คือน้องแพ้ออมอ่ะ คือถ้าคนไหนที่เล่นแพ้ออมแสดงว่าคุณแบบว่าเขาเรียกไงอะ คุณแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้คืออะไรเขากดออกเกมทำไมอะ ทำไมเขากดออกเกมอะไม่เข้าใจ บั๊กเหรอ คือยังไงไม่เข้าใจ เขาจะเชิญคนดูคนอื่นมาเหรอ อ๋อ เขาจะขอ2-1เขาจะขอ2-1คนดูตายละ 2-1เล่นยังไง เขาคิดว่าเราเล่นตึงหรือเปล่าเนี่ย ขอ2-1ใจเย็นๆนะครับ แม่สาวน้อยตรงนั้น อ๋อไม่ได้เล่นตึงเลย จะบอกว่า ยังไงก็ผ่าน <laughs> ยังไงก็ผ่านนะจริงๆ เราถามเขาก่อนแล้วกันนะ โอ้ย แล้วคือแบบ อันนี้น่าจะมาจาก ลูกแคนหรือเปล่า ลูกแคนน่าจะหามาคนนี้ แต่ออมมีอีกคนนึงน้องมาจาก YouTube นะ น้องมาขอเข้าแคน แต่ออมจะบอกว่าแคนออมอ่ะมันเขาเรียกไงกฎมันไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นไม่ได้เยอะอะไร ส่วนมากลูกแคนอ่ะจะไม่ค่อยคุยกันด้วยซ้ำในแคนอ่ะ บางทีก็ชวนเขาเรียกไงออมอ่ะชวนเล่นเกมใช่ป่ะลูกแคนก็ไม่มาก็มีนะ แล้ว ปัญหาในแคนอ่ะคือหัวแคนทุกคนเขาต้องเคยพบเคยเจออยู่แล้ว ปัญหาในแคนเลยก็คืออย่างแรกนะคะก็คือ คนในแคนเนี่ยจะชอบแบบทะเลาะด้วยเรื่องเล็กๆกันน่ะบ่อยมาก แล้วก็ ใช้คำพูดที่มันอาจจะไม่ดีอะไรงี้ เราเลยตั้งกฎแคนขึ้นมา แล้วก็ คนในแคนก็จะ เขาเรียกไง จะรู้สึกประมาณว่าผมขอออกแคนนะพี่ เพราะว่าไม่มีคนเล่นกับผมเลยในแคนอะไรอย่างนี้ ออมก็เลยคิดว่า ออมก็เลยคิดว่าแบบ ออมก็เลยคิดว่าแบบ เขาเรียกไงวะ ก็เลยคิดว่าการที่แบบเขาเรียกไงอะ มีไอ้นี่ในแคนอะ เขาเรียกไงอะ มีคนเข้าแคนเยอะอะ มันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันก็จะต้องมีคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือเหมือน งอแง ไม่เชิงว่างอแงอะ มัน อะไรเขาได้แล้ว อ๋อ ไม่เข้าใจเลยอะ คือลูกแคนเขา ออมจะบอกว่าไง คือลูกแคนอะ เป็นลูกแคน ออมไม่รู้ว่าลูกแคนแคนอื่นอะเป็นยังไงนะ แต่ว่า ลูกแคนแคนของออมเนี่ย จะเป็นลูกแคนที่ติดออมมาก ติดแบบติดออมมากๆเลยนะ ลูกแคนออมอะ คือเวลาออมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย คืออยากเล่นกับออมตลอด แต่ว่าคือออมอะเป็นคนที่อิสระมากนะ คือออมอยากเล่นกับใครก็เล่น บางทีออมก็อยากเล่นกับคนในแคน บางทีก็อยากไปสุ่มแชทโลก บางทีก็สุ่มทีมอะไรเงี้ย คืออยากให้ลูกแคนเข้าใจแบบว่าคนที่จะเข้ามา test clan อยากให้เข้าใจตรงที่ว่า ออมไม่สามารถเล่นกับคุณได้ตลอดเวลาประมาณนั้นน่ะ คือไม่สามารถเล่นกับคุณได้ตลอด ก็คืออยากให้รับรู้ไว้นะ ถ้ามาเข้าแคนอ่ะ ก็คือแบบ ออมอาจจะแบบเขาเรียกไงอ่ะ ไม่ได้เล่นด้วยได้ตลอดไง เขาให้แฟนเขามา test ให้ปะเนี่ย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  สเต็ปดีจังเลยอ่ะ เขาให้แฟนมา test ให้ปะเนี่ย เขาให้แฟนมา test ให้ปะเนี่ย สเต็ปโคตรดีเลยคนดู เอาอะไรเนี่ยออม สเต็ปโคตรดีเลย ออมไม่นั่งตั้ง ice wall แล้วนะ ออมเคยนั่งตั้ง ice wall แล้วมันไม่ work หมายถึงเราอะไม่ work เรามือช้าไง เราเป็นคนมือช้า เราตั้งต้องเขาเรียกไง ต้องอย่านั่งตั้ง ice wall เรามือช้าเกินไปนะคะ เฮ้ย โดนแต่ตัวเขา โดนแต่ตัวเขาอย่างเดียวเลยอะ โดนแต่ตัวเขาอย่างเดียวเลย ทำไมเขา test อัดตัวน่าจะดีกว่าหรือเปล่าคนนี้ โอ้ยโดนแต่ตัวเขาอ่ะเขาจะตายตัวแล้วเนี่ยเขาจะโดนยิงตัวตายแล้วโอ้โห ได้อยู่สเต็ปเขาดีอยู่นะ หายากหายากผู้หญิงแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเล่นจริงๆนะเธอออมถือว่าดีเลยดีเลยนะ
To worry about
ดีเลยคนเนี้ย
I always have a backup plan.
เล่นดีนะสเต็ปดีนะแต่ว่าถ้าแฟนเขาเล่นนี่ก็ <coughs> อีกเรื่องหนึ่งนะ ของผู้หญิง test ง่ายมากเลยนะคะคนดู ออมจะไม่ได้อัดคลิปเขาเรียกไงออมจะไม่อัดคลิปยาวเหมือนคลิปที่แล้วนะก็คือถ้าเกมจบแล้วเขา test ผ่านก็คือปิดเลยนะ คือไม่ test ต่อแล้วนะเพราะว่าวันนี้คนมา test เยอะมาก ออมจะ test แบบรวดเดียวไปเลยนะคะ คนมา test เยอะมาก ตอนแรกอะออมจะให้ลูก clan test ด้วยซ้ำแต่แบบ กลัวแบบลูก clan แบบไม่ไหวไม่ว่าง ก็เลยแบบโอเค งั้นเราแบบ test เองก็ได้ ไม่รบกวนลูก clan แล้วอะไรอย่างนี้ เพราะเข้าใจแหละแบบลูก clan บางคนเขาทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบเขาอาจจะแบบใช้เวลาส่วนตัวอะไรอย่างนี้คือเหมือนแบบ คือรอบนั้นลูก clan ก็บอกว่าผมขอออก clan นะพี่เพราะว่าเนี่ย clan มันวุ่นวายมากเลยแล้วผมแบบไม่ชอบความวุ่นวายอะไรอย่างนี้ ออมก็เลยให้เขาออกไป แต่ออมก็ไปเห็นเขาสร้าง clan อยู่ใหม่กับแฟนออมก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ออมแค่อยากให้ลูก clan พูดกับออมตรงๆว่าออกไปเพราะอะไรอ่ะไม่ต้องโกหกออมก็ได้ประมาณนั้นออมไม่ได้แบบโอ้โหไม่ใช่คนที่ใจร้ายแบบ จะออกทำไมไม่ให้ออกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือออมเป็นคนที่แบบเขาเรียกยังไงอะถ้าอยากจะออกก็ออกเลยไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างงี้ อุ้ยเขาอัดตัวนะไม่นับนะ เขาได้หัวเดียวนะเขาอัดตัวนะอันนี้ คนดูช่วยจำด้วยนะเขาได้หัวเดียวนะเขาอัดตัวเขาโดนตัวออม นั่นแหละที่อยากจะบอกคือถ้าอยากเข้า clan อะเข้าได้ไหมเข้าได้คือจะบอกว่า clan ออมอะออมสร้างมานานแล้ว clan ออมอะสร้างมาตั้งแต่ Free Fire เปิด ประมาณ season 4 season 5แล้วอะแต่ว่า clan อะโดนแฮ็กรหัสไปตอนนั้น clan ก็เลยบินไปด้วยก็เลยสร้างใหม่อีกทีนึงแล้วก็เปลี่ยนชื่อ clan มาเรื่อยๆตอนแรก clan อะชื่อ GTT นะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น RMA ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นโปรเจกต์ละ clan คือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมาเป็น PJT แล้ว น่าจะชื่อนี้ชื่อสุดท้ายแล้วนะ ออมคิดว่าน่าจะแบบ ไม่มีชื่ออื่นแล้วนะ เพราะถ้ามีชื่ออื่นก็คือแบบ เอาอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีชื่ออื่นก็คือแบบ โอ้ ลูกแคนแบบซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อสนั่นหวั่นไหวเลย หัวแคนเปลี่ยนชื่อแคนอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย แต่ว่าออมมีค่อนข้างที่จะมีกฎเหล็กเพิ่มมานะคะ ก็คือแบบ ลูกแคนทุกคนต้องดันแรงขึ้นแรงแดงอะไรอย่างนี้ ก็เลยถามความสมัครใจว่าแบบเนี่ย ลูกแคนสามารถดันขึ้นแบบแรงแดงได้ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ลูกแคนก็บอกว่าโอเคได้พี่ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ถามพี่หลงถามใครก็เขาก็บอกว่าได้อะไรอย่างนี้ ออมก็เลยแบบโอเคเลย ถ้าได้ก็ไม่ใช่ปัญหา โอ้โหเขาโดนหมวกออมนะเนี่ย แต่ออมไม่ตาย ออมห้อยพระ เขาโดนเนี่ยหมวกออมปิวเลยนะเนี่ย จริงๆเขาต้องชนะออมแล้ว แต่ออมห้อยพระไง แต่อยากให้ทุกคนแบบมาเล่นบ้างนะ แต้มสัปดาห์ ไม่ใช่แบบเข้าแคนมาแล้วแบบปล่อยจอย แต้มสัปดาห์ไม่เอานะ ไม่ได้นะแบบเนี้ย แต้มสัปดาห์ต้องมีบ้างนะ จริงๆ แต้มสัปดาห์มันต้องมีบ้างนะ แบบเข้ามาปล่อยจอยเลย แต้มสัปดาห์ไม่เอาแล้ว อย่างเงี้ยไม่ได้นะ น้อยใจแย่เลยเนี่ย หัวแคนแบบทำแต้มสัปดาห์อาทิตย์ละ 20,000 อะ หัวแคนอะ ไม่หลับไม่นอนเลยนะ อันนี้พูดจริงเนี่ย โอ้โห แล้ววงอยู่ตรงนี้จะเล่นยังไงเนี่ย <gasps> วงอยู่ตรงนี้เล่นยังไงคะ วงอยู่ตรงนี้เล่นยังไงก่อน ลงไปเล่นข้างล่างไง น่าจะเล่นได้ วงอยู่ตรงนี้ โอ้ยสังหารเขาอ่ะ อุ้ยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไปโดนสังหารเขา ไม่ได้ตั้งใจ ออมเชื่ออยู่นะว่าเขาเล่นเอง น่าจะผู้หญิงเล่นเอง ถ้าผู้ชายเล่นนะ น่าจะคมกว่านี้หรือเปล่า แต่ผู้หญิงบางคนก็เล่นคมนะ บางคนก็เล่นคมมาก ยิงแบบ โอ้โห อย่างคมอะไรอย่างงี้ เฮ้ย อันนี้ออมกดผิดมือโดนตั้งค่า แต่ออมก็ไม่เข้าใจเลยคนดูมาดูอะไรกัน <laughs> มาดูว่าออมเอ๋อแค่ไหนหรอ เดี๋ยวออมจะเทสคนเข้าแคน เดี๋ยวอัดคลิปลงให้ดูเลยว่าใครแบบตึงโก้โลตัสมั่งนะ บางคนก็มาเทสนะ แต่แบบไม่เข้าแคนก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะ บางคนอะมาเทสแต่ไม่เข้าแคน ออมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ มาเทสแล้วก็ไม่เข้าแคนเลย เหมือนมาเล่นเฉยๆประมาณนั้นอะ เหมือนมาเล่นเฉยๆ ไม่ได้แบบสนใจที่จะอยู่แคนนี้อะไรงี้ สองหัวแล้ว สองหัว สองหัว สองหัวแล้ว สองหัวแล้ว อีกหัวเดียว แคนออมเข้าง่ายจะตายออมแบบไม่ได้ test หนักอะไรขนาดนั้นคนดูแบบ ออมไม่ได้ test หนักจริงๆนะ คือแบบผู้หญิง3หัวผู้ชาย5หัวอัดตัวได้ด้วยนะ รับคนอัดตัวด้วยนะสมมุติว่าคุณมา test แล้วอ่ะแล้วแบบโอ้คุณยิงหัวไม่เก่งเลยแต่คุณอัดตัวพอได้อะไรเงี้ย อัดตัวผู้หญิง3ตัวผู้ชาย5ตัวเองแต่ผู้ชายก็จะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าผู้ชายก็รับแต่คนตึงๆหน่อยนะผู้ชายอ่ะ จะลำบากหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้ตึงมาก5หัวกับ5ตัวก็ถือว่าได้นะถ้าคุณแบบเขาเรียกไงถ้าคุณใจพอบอกเลยแคนนี้ยินดีต้อนรับเสมอนะตอนนี้คนขึ้นมา30คนแล้วนะตอนนี้แคนอยู่ที่เวล5นะคะสัปดาห์นี้แคนน่าจะเวล6นะคะ ถ้าเป็นไปได้เตรียมบัตรเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะคนดู ถ้ามีบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้จะดีมากเลยนะ เพราะว่าไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็คือเหมือนแบบ ออมยังไม่นับว่าเป็นลูกแคนออมถึงจะอยู่ในแคนก็เหอะแต่ยังไม่นับว่าเป็นลูกแคนเท่าไหร่นะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อถ้าสมมุติเขาไปทำเรื่องอะไรซ้ำศพหรืออะไรมาเราก็ไม่เกี่ยวนะคะโอ้ยนี่ไงผ่านแล้วเนี่ย3หัวเนาะผ่านแล้ว โอเคเดี๋ยวออมขอกดออกห้องเลยละกันเดี๋ยวออมจะไป test อีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวออมขอไปส่องประวัติเขาแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยสังเขปเขาโคตรตึงเขาอยู่แค่ rank silver เองแน่ใจเหรอว่าเป็นผู้หญิงเป็นแฟนลูกแคนเหรอหรือว่ายังไงหรือว่า ID รองลูกแคนแต่ว่าออมต้องบอกลูกแคนนะเนี่ยว่าต้องให้เขาดันขึ้น rank แดงทั้ง4 สีแล้วก็ rank ใหญ่ โอเคคนนี้ถือว่า test ผ่านฝีมือก็ได้อยู่เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะไม่อะไรมากแต่ถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้ามองว่าเขาเป็นผู้ชายโดยรวมออมคิดว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าออมยิงหัวเขาไปได้2หัวโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่มา test คนเข้าแคนนั่นแหละตามปกตินะคะก็ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้าแคนนะคะเดี๋ยวออมจะทิ้งเฟซบุ๊กแล้วก็ช่องทางการติดต่อแล้วก็ติดตามไว้นะคะเหมือนออมไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆแล้วออมจะไม่ได้ทิ้งแบบเขาเรียกไง Facebook ไว้นะทิ้งไว้แค่ TikTok นะคะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นมา100กว่าคนด้วยนะคะแล้วก็ยอดวิวคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย